สวัสดีค่ะ อันนี้คุณพ่อซื้อให้นะคะ น้ำส้มสิบบาทค่ะ อันนี้คือเจ้าดอนนะคะ มันกำลังจะกินแมงมุมเข้าไปค่ะ <laughs> น่ารักไหมคะทุกคน อันนี้เป็นปลาไหลค่ะ พ่อเอาใส่ได้แต่สาเรามื้อเช้านี้ค่ะ บัดนี้เราก็สิไปซักเสื้อผ้ากันค่ะ อันนี้เป็นปลาที่ขังไว้มันตายนะคะ ลอยฟูอยู่เป็นปลาดุกค่ะ เอาผ้าใส่ถังไว้แล้วก็ อั่น ใส่แฟ้บแล้วก็ค่อยใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเด้อค่ะ นี่เป็นผ้าที่พ่อพาดไว้เด้อค่ะ มันมีแต่ขี้ตม เราก็เอาผ้าลงถังแล้วก็ปั่นปั่นปั่นค่ะ เราเอาผงลงแล้วจั่งเอาน้ำใส่จั่งปั่นได้เด้อค่ะ บัดนี้เราก็คั่วปลาที่มันตายอยู่ในกะคุสามตัวนะคะ ปลาดุกค่ะ เราก็ทำการตัดหัวมันออกแล้วก็แผ่หลังมันค่ะ แล้วก็ปาดแล้วก็ค่อยโรยเกลือลงไปค่ะ บัดนี้เราก็เอาไปตากหน้าบ้านเด้อค่ะ เสร็จแล้วค่ะ การคั่วมื้อนี้ ปิดคลิปกันด้วยน้องหมาที่น่ารักชื่อดอนเด้อค่ะ เพราะว่ามันมักนอนในห้องน้ำ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ